สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ มาแล้วเรากำลังอยู่กับคุณโหน่งนะครับกับคุณเดียนะลูกรัก
ครับผม
สองท่าน
ในวันนี้วาเลนไทน์ด้วย
วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ครับผม ต้องรีบไปซื้อดอกกุหลาบให้ภรรยาครับ
โอ้ดีมากเพราะว่าถ้าหากว่าพูดถึงครอบครัวในตระกูลแก๊งสามชาติคุณโหน่งนี่ก็จะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก
โอ้โห
โอ้ขอบคุณ
เป็นคนที่รักนี่ไม่รู้รักหรือว่ารักขโมยก็ไม่ทราบ
โอ้รักครับรักครับครับโอ้แต่ไม่มีใครดีเท่าเมียแล้ว
รัก แท้ๆเลยนะ ตอนนี้วันนี้ก็วันวาเลนไทน์
โอ้โห
ครับ
ถ้าอยากจะพูดอะไรกับภรรยาจะบอกว่าอะไรครับ
โอ้อยู่ในใจเสมอมีเธอคนเดียวจ้า
<laughs> ขอให้วันวาเลนไทน์นี้นะทำให้คุณโหน่งได้ไปอีกหลายๆข้อเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ได้มาแล้ว2ข้อจาก10ข้อนี้หยิบออกมาเป็น Toyota New Vios 1.5 G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาพร้อมแล้วนะ2ข้อแล้วนี่คือข้อที่3ครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เอาสิ่งนี้ออกมาครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นผ้าที่เรียกว่าผ้าบังสุกุลเป็นผ้าที่ใช้ในพิธีศพทอดไว้ที่หีบศพ พระภิกษุก็มาชักผ้าเรียกว่าชักบังสุกุลรู้จัก
รู้ครับรู้ครับ
ได้ยิน ความหมายลึกๆไม่ทราบรู้หรือไม่ถามเลย
อ่า
ความหมายตื้นๆยังไม่รู้เลย
ถามว่าผ้าบังสุกุล แปลว่าอะไรครับ กอไก่ครับผ้าแห่งตระกูลครับ ขอไข่ครับ
ผ้าบาง
ผ้าเปื้อนฝุ่นครับ คันแล้วฮะตอนนี้
ผ้าบางสกุลผ้าบางสกุล
จับเวลาครับ
ผ้าบางสกุลผ้าแห่งตระกูล
สกุลมันคือตระกูลหรือเปล่า
ผ้าเปื้อนฝุ่นเหมือนเคยได้ยินแบบผ่านๆหูมากกว่าเหมือนผมน่าจะเคยถามสัปเหร่อวัดเชิงหวาย
ถามว่า
ถามว่าอันเนี้ยชื่อเต็มๆเขาเรียกอะไรเขามีที่มามีที่ไปไหมผมเหมือนผมเคยถามนะแต่เหมือนได้ยินผ่านๆหูไม่ใช่สัปเหร่อตอบแต่มีอีกคนหนึ่งตอบ
แล้วเขาตอบว่าไง
นั่งข้างสัปเหร่อว่าเหมือนอะไรผ้าเปื้อนฝุ่นอะไรเกี่ยวกับเปื้อนฝุ่นนี่แหละ
ผ้าเปื้อนฝุ่นแล้วกัน
เพราะว่าลูกนะเพราะว่าน่าจะเป็นผ้าเปื้อนฝุ่นนะ
ในใจขณะนี้คุณโหน่งมาทางด้านนี้แหละ
เดี๋ยวผมลองถามลูกชายดูอีกทีครับ
มาทางเพื่อนฝุ่น ถามลูกชายดูอีกทีนึงเพราะว่าได้ยินมาแว่วๆไปอยู่ใน
เหมือนผ่านหัว
งานที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปได้ยินคนอธิบายความมาเหมือนกัน
ว่า ชื่อพี่นวลชื่อพี่นวลแบบว่าเหมือนเคยได้ยินนะแต่นานแล้วครับ
พี่นวลเชื่อได้ใช่ไหมพี่นวลนี่เชื่อได้ใช่ไหม
พี่นวลผมก็ไม่เชื่อพี่นวลเหมือนกัน
อ้าวลองดูเดียนะ10 วินาทีรายการนี้มันยากหรือง่ายกันแน่ 10 วินาทีนะครับเดียเชิญครับ
ผมว่ายาก
ตอนแรกเดี๋ยวคิดเหมือนพอเป็นผ้าเปื้อนฝุ่นนะเพราะว่าผ้าแห่งตระกูลไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับวงการพระอะไรเงี้ยเพราะว่า
เพราะอะไร
ไม่น่าจะเกี่ยวกับพระแต่เมื่อกี้ลุงปัญญาบอกว่า
10 วินาทีนะเร็วเข้า
แบบให้ผู้ตายอะไร
เอา ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมาไหมอะลูก
10 วินาที
พ่อตัดสินใจไม่ถูกอะแต่เดียบอกว่าผ้าแห่งตระกูลไม่น่าจะใช่ ใช่เพราะว่า มันไม่น่าจะเกี่ยวผ้าแห่งตระกูลผมว่ามันน่าจะเป็นผ้าเปื้อนฝุ่นมากกว่า ใช่ไหมลูกนะยักหน้าพ่อนิดนึง
เออใช่ใช่
ครับผมเชื่อลูกชายอ่ะข้อนี้เชื่อ
ตกลงว่าผ้าบางสกุลแปลว่าตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับ
ผ้าเปื้อนฝุ่น นี่คือข้อที่3อะไรจะเกิดขึ้นดูนะบัดนี้คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คือ ถูกต้องนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเคลียร์คำตอบของเดียก่อนเดียตะกี้ตอบข้อกอไก่หรือข้อไข่อ่ะ
เมื่อกี้เดียวบอกว่าขอไข่เหมือนกันครับบอกว่าเป็นผ้าเปื้อนฝุ่นแต่ว่าตอนที่ลุงปัญญาบอกว่า มันน่าจะเกี่ยวแบบให้คนตายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าแบบเอ๊ะลุงปัญญาอาจจะพูดถูกก็ได้นะอะไรอย่างงี้
แล้วก็ไง อาจจะไม่ใช่ขอไข่อย่างนี้เหรอ โอ้โห รอดไปอีกแล้วนะมาดูผลจากข้อนี้ก่อนผ้าบังสุกุลฟังดีๆนะเขาเรียกว่าผ้าบังสุกุลไม่ใช่บังสกุลหรือนามสกุลบังสุกุลมาจากคำว่า
ไม่ใช่บังสกุลใช่ไหม
ปังสุ และคำว่ากุละ ปังสุแปลว่าฝุ่นกุละแปลว่าเปื้อน สาเหตุที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าในสมัยพุทธกาลพระภิกษุจะต้องแสวงหาผ้าที่คนทิ้งแล้วตามกองขยะตามที่คนไม่เอาป่าช้าอย่างเงี้ยมาทำจีวรใช้ผ้าเหล่านั้นมักจะสกปรกเปื้อนเรียกว่าผ้าบังสุกุล
บางสุกุล
อนงใช้ได้เลยนะครับ <laughs> 3 ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ โอ้โหครับจูนไปจูนมาก็ถือว่าใช้ได้นะฮะพ่อลูกพ่อลูกลูกพ่อนะฮะได้ กำลังของขึ้นกำลังไปได้ดีกำลังถูกต้องไปต่อไปเลยนะนี่คือข้อที่4ครับ เอาเรื่องบทเพลงบ้างดีกว่า แล้วเนื่องจากว่าเป็นคนที่รักครอบครัว
ครับ
ฟังเพลงนี้สักนิดนึง อ่ะจัดมาเลยครับ
เมียพี่มีชู
เอ๊ะไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะท่านนะ
้
ว่าอย่างนั้นแหละดู
เขาก็รักกันดีๆเนี่ยแต่งงานกันตั้งนานแล้วไม่น่าจะอยู่กัน
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
เพลงเขาเลย
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
เมียคอยมาคุม เมียคอยมาคุมเมียมาคุมเมียมาคุม
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
โอ้โห ฟังแล้วจะแปลความหมายไปทางไหนดีเนี่ย
เพลงมีแต่เมียทั้งนั้นเลย
มีทั้งนั้นเลยมีแต่เมียมีทั้งเลยแต่จริงๆแล้วเมียเดียวใช่ไหมครับ
เมียเดียวครับเมียเดียว
เมียเดียวนะครับ
ใช่เปล่า
โบราณเขามีการเปรียบเปรยบุคคลที่เป็น ภรเมียเนี่ยแหละแบ่งลักษณะของเมียไว้7แบบครับคุณโหน่งครับตามพฤติกรรมของคุณเมีย ของเรานี่แหละฮะ
เดียจะรู้ไหมเนี่ยเดียยังเด็กอยู่เลย
คือแปลกนะคุณโหน่งนะ
ครับ
เมียนี่ก็เป็นลูกใครก็ไม่รู้อะ
ครับ
เอามาแต่งเสร็จปุ๊บก็มาสั่งเราด้วย
ครับ
แล้วเสียตังค์ด้วยทำอะไรก็ยกทั้งหมดนะ
ครับผม
มันก็เหนื่อย ยอมไหม
ก็ถือว่าโอเคเขามาดูเราตอนแก่ด้วย
ดูแลเราครอบครัวเรานะ
ไม่มีเขาเราก็ไม่สบาย
โอ้โหพูดจามาก
ยามเจ็บยามป่วยก็ไม่มีใครดูแล
วันวาเลนไทน์มีความสุข เขาดูแลเขาดูแล
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวกลับบ้านไปโดน
มีการแบ่งลักษณะของเมียไว้นะฮะ7แบบครับตามลักษณะพฤติกรรมของเมียแต่ละคนเลยเช่นสักขีภรรยาหมายถึงเมียที่เหมือนสหาย เป็นเพื่อนเจ็บเพื่อนตายของสามีนะหรือมีทาสีภรรยาทาสีภรรยาไม่ใช่เอาสีไปทาตัวภรรยานะทาสีก็คือทาส เมียที่เหมือนทาส รักนับถือและเกรงกลัวสามีมากอยู่แล้วเหมือนเป็นทาสเลยเรียกว่าทาสีภรรยา ภรรยาอีกหนึ่งเรียกว่าโจรีภรรยาก็คือเป็นภรรยาที่ใช้เงินผัว ผลาญโอ้โหทำงานหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
ไม่เก็บเลย
มีประเภทหนึ่งครับเรียกว่ามาตาภรรยา
มาตา
แม่
มาตา
มาตาแปลว่าแม่คำถามครับถามว่ามาตาภรรยาเพราะว่ามาตาแปลว่าแม่ใช่ไหมคือเมียที่เป็นอย่างไรครับ กอไก่ครับ รักผัว เหมือนลูกเลย หรือขอไข่ครับดุผัวเหมือนแม่เลย1 นาทีจับเวลาครับ
มาตา
คุณเป็นคนที่เคยมีเมีย
แม่
ลูกยังไม่มีเมียต้องช่วยลูกเยอะๆครับ
<coughs> พ่อก็
ภรรยาคุณโหน่งเป็นภรรยาลักษณะแบบไหนครับ
โอ้รักผัวเหมือนลูก
เอาไม่ใช่ดุผัวเหมือนแม่เหรอ
คำว่าแม่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากไม่น่าจะมาเปรียบกับคำว่าดุผัวเหมือนแม่ น่าจะเป็นอะไรคือเป็นคำที่น่ารักเป็นคำที่รักผัวเหมือนลูกแต่รักผัวเหมือนลูก
รักยังไง
รักยังไงผมอยากรู้
แล้วไปเที่ยวกันเร็วเนี่ยไดนามิตเนี่ย
ไปลูกอาบน้ำแต่งตัว ไม่ใช่
ดูผัวเหมือนแม่แหละดูจากแม่แล้วต้องอย่างนี้แหละ
ผมเอ็นไปกอไก่เลยฮะ
คือหมายว่าเอาภาพบวกมากกว่าภาพลบนี้เหรอ
เพราะว่าภาพบวกมากกว่าเพราะว่า มันแรงไปฮะดุผัวเหมือนแม่มันไม่ใช่
เอาภาพบวกมากกว่า
เอาภาพบวกดีกว่า
เอารักมากกว่าดุมากกว่าอยู่ในขณะนี้
รักดีกว่าดุมากกว่า
แล้วเขารู้เรื่องเขามีเมียแล้วเหรอ
เดี๋ยว ยังไม่มีแต่เดี๋ยวต้อง
ดูความเห็นจากหลายๆฝ่ายนะและทางก่อนนะฮะ
เดี๋ยวดูฟังลูกก่อนแล้วกันครับ
10 วินาทีนะเอาเป็นประโยชน์นะเอาให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเอานะฮะมาครับ
น่าจะดุผัวเหมือนแม่นะเพราะดูจากแม่ที่ดุพ่อแล้วน่าจะใช่แล้ว
อะไรลูกเนี่ย
เฮ้ยยังไงเนี่ย แล้ว
แต่ความหมายมันคล้ายกันมากเลยแต่เดี๋ยวว่าอาจจะขอไข่แหละ
เอา ความเห็นของผู้ใหญ่กับเด็กนี่ไม่ค่อยตรงกันนะฮะ
ที่ดุที่ว่านี่ก็คือผมว่าเขาก็คงจะ รักผัวนะฮะคือถ้าไม่รักผมว่าก็คงจะปล่อยอยากไปไหนก็ไปไปค้างบ้านอื่นก็ไปผมว่าอย่างนั้นมากกว่า ทางบวกลูกนะอ่ะพอตอบแล้วกันผิดช่างมันนะลูกนะไม่เป็นไร
ตอบว่าข้อ
เดี๋ยวขอลุงมาเล่นใหม่ กอไก่ครับ
รัก
รักผัวเหมือนลูกครับ
จะรักยังไงนะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ผมว่าเอาไปในทางที่ดี
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนี่คือข้อที่4จีวรจะบินหรือไม่ ขอลูกอีกครั้งหนึ่งแล้วขอตลอดเลยดูผลนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ผ่านไม่ผ่านได้ไม่ได้ ลูกอย่าว่านะคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห พ่อเก่งไหมเดียใช้ได้นะ โอ้
พ่อตรงข้ามเดียตลอดเนี้ยดีแล้ว เรามาถูกทางแล้ว
ใช้ได้เลย
มันเดาไม่ได้
แต่จริงๆแล้วโหน่งนี่พอวิเคราะห์ข้อนี้ถือว่าใช้ได้เลยพอเราพูดถึงแม่ปั๊บเนี่ยเพราะว่ามาตาไปว่าแม่
ครับ
แม่เราไม่เคยคิดถึงความว่าแม่แล้วดุเลย
ใช่
จะแม่จะเป็นรักมากกว่า
ครับ
ยังไงก็ได้เอาไปให้หมดเลยอ้าวเอามาดูเหตุดูผลนะฮะ
ครับ
โจรีภรรยาเมียที่เป็นเหมือนโจร วัฒกาภรรยาเมียที่เป็นข้าศึกคอยประทุษร้ายทำร้ายสามีตลอดไวยาภรรยาเมียที่คอยข่มสามีเหมือนนายกระเบา
ครับ
ทาสีภรรยาก็ทาสีก็คือทาส
ครับ
สขีภรรยาเมียเหมือนเพื่อนนะฮะภัคคินีภรรยาเมียที่เหมือนน้องสาว แล้วก็มาตาภรรยาเมียที่รักสามีเหมือนแม่รักลูกคือแปลว่าสามีทำอะไรนี่ได้หมดเลย
มาตา
อุทิศให้หมดเลย
คำว่ามาตาเป็นคำเหมือนแบบเป็นคำที่เมตตามา
เมตตาเป็นแม่เลยให้ทุกอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลเลยอะไรก็ได้ที่สามีต้องการโอ้โหนี่หายากนะเมียแบบนี้นะ
รักผัวเหมือนลูก
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้เอ๊ะเป็นมาตาภรรยาหรือเปล่านะคนข้างๆอะไรเงี้ยนะ4 ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ
ผมเปลี่ยนได้ไหม
แล้วแต่สั่งลงมาเลย
เดี๋ยวพ่อในฐานะเป็นพ่อสั่งให้ลงมาข้างล่าง
โอ้ยจงลงมาลงมาเลยฮะเอาละต้องสั่งให้ลงมาอ่ะคุณรอเลยรอเลย
อ๋อเหรอ
รอเลยลงมาครับข้อที่5เป็นข้อที่สำคัญด้วยขอเปลี่ยนเลย
ผมว่าข้อที่5เขาน่าจะตอบได้อะ
โอ้เอาละมาครับขอ ใช้อำนาจ สิทธิ์ในการเปลี่ยนตัว ตัดมาข้างหน้าเลย
เพราะว่าเดียน่าจะตอบได้อีก3 ข้อเชื่อพ่อไหม
ตกลงอยู่นะ
ใช่ไหม
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
อยู่นะคุณโหน่งขึ้นไปข้างบนนะครับ
โอเคไหมลูกมั่นใจต้องมั่นใจลูก
มั่นใจ
เอาฝากลูกเลยนะครับ
ฝากไว้เลยครับฝากไว้เลยคุณโหน่งขึ้นไปดูข้างบนแล้วนะฮะเปลี่ยนตัวครับ เราไม่ได้ยินเขาแล้วนะไม่เห็นเขาแล้วนะนี่อารมณ์แบบนี้ผัดกันแล้วนะครับ พอนะครับนี่คือข้อสำคัญข้อที่5ครับ เอาละจะเจออะไรส่งลูกลงมา คุณเดียนี่เขาเป็นลูกชายคุณโหน่ง อ่ะเราดูสิ่งนี้ก่อน จะมีอะไรจัดมาให้เด็กชายเดียดู พร้อมนะครับออกมาครับ เข้าไปดูใกล้ๆเลยโอ้จะเข้าไปดูขนาดนั้นเลยเหรอโอ้นี่ลงมาเร็วกว่าพ่ออีก อะไรเนี่ยเอาละ โอ้ย โอ้โห แล้วแบบ แล้วก็ว่าอโหนนี่เขาจะอยู่นี่โอ้โหลูกรู้มากกว่าอีกนะเนี่ย ยังไม่ได้นี่ลงไปหาเลย นะตกลงมองประเด็นไหนอยู่เนี่ย
<laughs> เป็นแบบว่าการเต้นของประเทศอินเดียอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นการเต้นอ๋อดูลีลาการเต้นไม่ได้ไปดูอะไรพิเศษอะไรเลย
ใช่ครับใช่ ไม่มีครับ
เราดูไปถึงลีลาศิลปะการเต้นของอินเดีย
ครับ
ถ้าพูดถึงอินเดียปุ๊บก็จะมีการเต้นแบบนี้นะ
ครับผม
ร่ายรำหมุนแล้วก็มีสารีมีห่มตัวเงี้ยอาจจะครบเครื่องมากกว่าเราแต่ประเด็นหลักๆเลยถ้าหากว่าเป็นชาวอินเดียมีเต้นเนี่ยเราจะเห็นอะไร ชุดนะฮะของสาวอินเดีย
เห็นพุง
จะมีพุง เนี่ยแล้วเสื้อต้องเอวลอยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเป็น character เป็นลักษณะเฉพาะเลยนะเขาบอกอย่างนี้สาเหตุที่สาวอินเดียต้องใส่เสื้อเอวลอยมันมีเรื่องราวมาตั้งแต่สมัยโบราณของอินเดียแล้ว ถามเลยครับนี่คือข้อที่5ครับสาวอินเดียโบราณนะ จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ใส่เสื้อเอวลอยใส่แบบนี้ทำไมครับ
เขาใส่ทำไม
กอไก่ครับใส่ทำไมครับ มันมีเรื่องราวมาแต่โบราณครับไว้ไล่ผีครับ ขอไข่ครับมันใส่อย่างนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว อวดหรือโชว์รูสะดือครับ มาดูรูสะดือของฉัน
ผมว่าน่าจะเป็น
เชิญมาดูเวลคัมเลย1 นาที
จะโชว์สะดือมากกว่าครับผมว่าน่าจะโชว์สะดือนะเพราะว่า
จับเวลาครับ
ส่วนใหญ่คนอินเดียจะเป็นแบบ เขาจะรูปร่างท้วมๆแล้วเขาจะดูดีของประเทศเขาอะครับคือเคยได้ยินมาว่าแบบสาวอินเดียจะต้องแบบเวลาผู้ชายดูผู้หญิงจะต้องแบบท้วมๆหน่อยดูสมบูรณ์แล้วเขาก็เลยต้องเปิดพุงเพื่อให้ดูแบบ
ดูพุง
ว่าเราสมบูรณ์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพื่อไปดูไอ้เจ้ารูสะดือเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ผีกลัวพุง มันไม่ได้ครับ
ไม่น่าจะใช่
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะ
ครับผม
ไปฟังพ่อเขาก่อน10 วินาทีหลังจากนั้นจะตอบอะไรแล้วแต่เดียนะจะกอไก่ขอไข่จะเปลี่ยนใจหรือไม่ก็แล้วแต่นะอ้าวคุณนงพ่อลูกตอบไปแล้วนะ10
ครับผม
วินาทีนะครับคุณนงเชิญครับ
เดียเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกอไก่อะไรผีไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่านี่คือภารตะอินเดียใช่ไหมลูก
โอเค
ภารตะอินเดียแล้วก็คือยังไงอินเดียนี่คือถือว่าต้องโชว์ขอไข่แล้วแหละลูกขอไข่
ใช่ อ้าว
หายไปเลยนะนี่มัน10 วินาทีมันเป็นอย่างนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม
โอ้ มันสั้นจริงๆเลย
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าไอ้ทำไมข้อมูลจะเป็นอย่างไรแปลว่าตอนนี้ตรงกันหรือไม่
ตรงกันแล้วครับ เชื่อพ่อด้วยครับแล้วก็เชื่อตัวเองด้วยครับข้อนี้ขอตอบขอไข่เลยครับ
เพราะมันตรงกัน เอานะฮะสาวอินเดีย สาวอินเดียและก็สาวอินเดียโบราณด้วยใส่เสื้อเอวลอยเพราะตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับ
คือ
อวดรูสะดือ
อวดรูสะดือเพราะฉะนั้นโอ้โหที่เราเห็นสาวอินเดียเพราะเขาต้องการให้เราไปดูสะดือของเธอนั่นเองอย่างนี้เหรอข้อที่5นะดูผลนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ นี่คือบรรยากาศปะทะกับคำตอบที่จะถูกหรือไม่มันเป็นอย่างนี้แหละเดียคำตอบนะครับครั้งแรกที่ลงมาเล่นถูกหรือผิดคำตอบคือ
กดดันจังเลยล่ะ
ผิดแน่เลย
แล้วก็ ถูกต้องนะครับ โอ้โห จะบอกอะไรกับลูกหน่อยน้อง
โอเคไหมลูกโอเคไหมเฮ้ย
โอ้โห
มันคือข้อนี้จริงๆพ่ออยากจะอยู่หรือทำไปแหมถ้ารู้มีงี้พ่ออยู่ข้างล่างแล้ว
แล้วมันเกี่ยวกับประเพณีโบราณขนาดนั้นเชียวหรือสอพลายน้อยครับอ้างถึงตำราของอินเดียโบราณนะฮะกล่าวถึงลักษณะของสตรีไว้ว่าสตรีคนใดนี่พูดถึงสาวอินเดียแล้วนะฮะ มีสะดือลึก และกว้าง มีรอยสะดือเวียนขวาสตรีนั้นจะมีความสุขถ้าจะให้งามจริงๆต้องมีขนที่สะดือด้วยไม่ว่าจะเวียน
ต้องมีขนด้วยครับ
มารู้เทียบกับสาวไทยได้หรือเปล่านะ5 ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับเวลาหมดเวลาพอดีเลยลูกลงมาครั้งแรกก็ถูกนะ อีกครึ่งหลัง5 ข้อเท่านั้นเอง
ครับ
ตามต่อพรุ่งนี้นะครับวันวาเลนไทน์ขอให้มีความสุขมากๆนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่คือลีลานะฮะ ดูดูโอ้โหแล้วมาดูใกล้ชิด